ทุกคนฟังมาขนาดนี้แล้วน่าจะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ ท่านนี้นะคะ หญิงใบ้ให้นิดนึงว่าเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนที่ได้ติดตามผลงานเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านการออกแบบด้วยค่ะ
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแขกรับเชิญท่านแรกครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวอวรรณรัตน์รัตมีรัตน์ครับ
เฮ้ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยค่ะวู้
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดี
โห
สวัสดี
ค่ะ
ปูมายิ่งใหญ่มากเลยอะ
ครับ
เรา
อลังการมากครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติเป็นศรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
เชิญนั่งครับน้องวอ พี่ขออนุญาตเรียกน้องวอนะครับ
โอเค
เพราะว่า
ได้ครับ
พี่อาจจะแบบหน้าอาจจะเกินวัยนิดนึง
พวกพี่ขอลดวัยกันนิดนึงนะคะโห
ลดวัยนิดนึงนะครับผมน้องวอครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันครับน้องวอครับ ในเวทีของ SCGP Packaging Speak Out ครับ เวทีนี้เป็นการประกวดการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อความยั่งยืนนะครับ
อ่าครับผม
รวมถึงมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของ Easy to Recycle นะครับ แล้วก็การ Upcycle ซึ่งพี่มองว่ามันสะท้อนให้เห็นปัญหาในปัจจุบันนะครับรวมถึงเป็นตัวจุดประกายในการเปลี่ยนโลกด้วยครับ
อืม
น้องวอคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานวันนี้ครับ
เออผมก็รู้สึกว่ามันมันมันแตกต่างจากตอนที่เราเรียนไปเยอะมาก สมัยที่ผมเรียนอ่ะ
ครับ
อืม
พวกโครงการที่ออกแบบยั่งยืนเกี่ยวกับเอ่อการรีไซเคิลการอะไรเงี้ยผมแทบไม่เห็นเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ประมาณผ่านมาอีกประมาณสักอุ้ยไม่อยากบอกปีเลยอะ
อ๋อ
โอ้โห
สักแปดปีอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ต้องอายค่ะพวกพี่ไกลกว่าเยอะ
น้องวอครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ถ้าน้องวอไม่อยากบอกเนี่ยพวกพี่ยิ่งไม่กล้าบอกเลยนะครับ
เออ
ใช่ตอนนั้นเราจะออกแบบแต่พวกแบบผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงการแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์นั้นอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดมาก
อืม
ตอนนี้ก็จะมีโครงการเนี่ยอย่างเช่น SCGP Packaging เนี่ยก็คือผมว่าตรงตรงตรงจุดมากๆเลยครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อผลิตภัณฑ์ในเชิงแพ็กเกจหรือว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันเป็นสิ่งของที่เราคิดว่าเราใช้แล้วเราทิ้งไปเลยอะ
ใช่ครับ
ใช้แล้วครั้งเดียวทิ้งทิ้งทิ้ง
ใช่ ส่วนใหญ่เนาะอืม
ใช่ส่วนใหญ่แล้ว เออมันมันไอ้วัสดุนั้นอะยังไม่หมดอายุไขของมันเลยอะอย่างเช่นพลาสติกอย่างเงี้ยมันอยู่ได้อีกประมาณแบบห้าสิบเป็นร้อย
ครับ
โอ้เป็นร้อยอืม
ปีอย่างแก้วเนี่ยอาจจะตลอดทั้งชีวิตการใช้งาน ซึ่งเรานำเอาสสารของธรรมชาติอะมามาเปลี่ยนแปลงแล้วอะครับแต่ว่าเรากลับใช้แล้วปล่อยทิ้งไปมันทำให้เกิดขยะเปิดเกิดมลพิษมากขึ้น แล้วก็แล้วก็ดีที่ที่ที่เป็นเด็ก Gen Z นะครับเด็กรุ่นใหม่ที่โตมากับสภาวะแวดล้อมอย่างนี้ อย่างเช่นรุ่นเราเนี่ยก็
อืม
อาจจะยังแบบนึกภาพไม่ออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีไม่มีวินัยในการใช้สิ่งของสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ก็ดีมากครับที่แบบว่า
อืม
ให้น้องนักศึกษาได้มีโอกาสแบบว่า ระดมแนวคิดแล้วกันว่าเราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มันใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดนะฮะครับผม
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับว่าทุกภาคส่วนเนี่ยล้วนแล้วแต่คิดถึงการช่วยโลกครับน้องวอแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
ใช่
และเป็นสิ่งดีมากเลยนะครับ วันนี้ที่ SCGP ของเราครับได้เปิดเวทีให้กับ Gen Z นะครับได้สร้างสรรค์ผลงานบรรจุภัณฑ์นะครับ มีหลายทีมมากครับน้องวอครับพี่หญิงครับที่มีความสนใจในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมครับผม
เนาะ
ใช่
น้องวอก็ได้เห็นไปบ้างแล้วเนาะข้างนอก
ใช่ได้เดินดูแล้วครับก็
ใช่ไหมครับ
อ่า
เจ๋งมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
รุ่นน้องวอเนี่ยถ้าไม่ได้พูดถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยรุ่นพี่นี่แบบไกลเริ่มไกลมากแล้ว
จริง
ไกลมากเลยใช่ไหมครับเราแบบว่าแต่สมัยก่อนเราไม่ได้ค่อยพูดถึง
นะครับใช่ครับใช่
ๆอืม
สิ่งแวดล้อมเลยใช่ฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าช่วงเนี้ยเรื่องนี้ก็กลับมาที่ทุกคนให้ความใส่ใจเนาะเพราะว่าภาวะโลกร้อนมันเยอะนะคะจริงๆพี่ก็ได้ยินว่าน้องวอเนี่ยจบด้านออกแบบมาด้วยโดยตรงเลยใช่ไหมคะพี่เลยอยากจะถามนิดนึงอะค่ะว่าในความคิดส่วนตัวเนาะของน้องวอเนี่ยค่ะคิดว่าการออกแบบนะคะแล้วก็นักออกแบบเนี่ยมีส่วนสำคัญในการช่วยโลกอย่างไรได้บ้างคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ อืมมีส่วนสำคัญผมว่าถ้าเกิดเปรียบทุกอย่างเป็นวงกลมอ่ะการออกแบบคือ
อืม ค่ะ
คือครึ่งวงกลมเลยนะครับใช่คือคือส่วนส่วนที่มันเป็นครึ่งหนึ่งของทุกๆอย่างอ่ะอย่างเช่นการใช้ชีวิตเราอ่ะครึ่งหนึ่งมันคือการออกแบบการออกแบบว่าจะต้องตื่นมาเรียนยังไงให้ทันหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เนาะ
ปัญหาต่างๆเนี่ยมันมันอยู่ในครึ่งหนึ่งเลยครับอย่างเช่นเก้าอี้จะออกแบบยังไงให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมายหรือว่า เอ่ออย่างเช่นมาถึงแบบว่ายุคเนี้ยที่แบบเกิดภาวะโลกร้อนปัญหาขยะล้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเอาตัวตั้งต้นเป็นปัญหาของขยะหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะใส่ความเป็นออกแบบเข้าไปอ่ะผม
ครับ
อืม
ว่าน่าจะสามารถทำให้ขยะเหล่านั้นมันมีสิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็ยั่งยืนได้อีกครับผม
ใช่แล้วครับพี่เห็นด้วยมากๆเลยนะครับว่าการรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่การผลิตแล้วจะบอกว่าเอ้ยเราจะรักสิ่งแวดล้อมยังไงแต่มันต้องเริ่มจากการดีไซน์ตั้งแต่
ใช่ ใช่ครับมัน
กระบวนการแรกของ process
ใช่
นั่นก็คือการออกแบบในวันนี้ที่เราพูดคุยกัน
เราเลยต้องใส่ การออกแบบเข้าไปใช่ฮะ
อืม
ใช่ครับเพื่อตอบโจทย์ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับแต่ยังตอบโจทย์ในแง่ของสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
ใช่
ครับผม
เห็นด้วยกับน้องวอมากๆเลยนะครับงั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องการออกแบบครับน้องวอในมุมมองของน้องวอเนี่ยในฐานะที่เป็นนักออกแบบคนหนึ่งเนี่ยหัวใจหลักเนาะหัวใจหลักถ้าแบบอ่ะถ้าเป็นสมัยนี้วัยรุ่นเขาจะบอกว่าติดแฮชแท็กให้สามคำกับการออกแบบที่จะเปลี่ยนโลกเนี่ยต้องติดแฮชแท็กอะไรบ้างครับ
ค่ะ พอพูดแฮชแท็กปุ๊บน้อง
การออกแบบที่เปลี่ยนโลก
เออ get เลย get เลย
วอบอกง่ายครับง่ายครับเออ
แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ
โอเคครับ ต้องต้องบอกว่าจริงๆก็เรียนออกแบบมาแต่ว่าแทบไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานตรงสายแต่แต่อย่าง
อ่
ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าคือจบออกแบบอะผมรู้สึกว่าหลายๆคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำงาน
า
อืม
ตรงสายเยอะเพราะว่าคือผมผมคิดว่าการเรียนคณะที่เกี่ยวกับออกแบบมันไม่ได้ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทักษะการวาดการดีไซน์อย่างเดียวมันเรียนเกี่ยวกับการออกแบบชีวิตการแก้ปัญหาอะไรต่างๆผมรู้สึก
ครับ
อืม
อืม life
ว่าเออเราจบมาเรา
ค่ะ
design
ทำอะไรได้ตั้งเยอะนะครับใช่ใช่อย่างเช่นการแสดงของผมก็ได้ใช้ศาสตร์การออกแบบเหมือนกัน
ครับ
อืม
ใช่อามาเข้าสู่ช่วงสามคำใช่ไหมครับสามข้อ
อ่าสามข้อ
ที่ นักออกแบบอย่างยั่งยืนควรจะมีใช่ไหม
ไม่ว่าจะออกแบบบรรจุ
จะเปลี่ยนโลก
จะเปลี่ยน
เราจะแบบ
ภัณฑ์
โลก
เอ้ยเราจะแบบติดแฮชแท็กอะไรบ้างที่ทำให้เราสามารถ
อืม
อ่า
ที่จะเปลี่ยนโลกได้ในฐานะนักออกแบบ
สาม อันแรกผมว่าน่าจะเป็นการช่างสังเกตสิ่งต่างๆครับ
อื ม
การการสังเกตสิ่งต่างๆการสังเกตผู้คนการเข้าใจผู้คนการมองเห็น
อืมค่ะ
เอ่อผู้คนต่างๆว่าเออเขาชุมชนเรามีปัญหาอะไร
อืม
หรือว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงเป็นรูปแบบการใช้
ครับ
อืม
ชีวิตยังไงเพราะว่านักออกแบบมามาเอ่อถูกสร้างมาเพื่อเอ่อตอบสนองในเรื่องเนี้ยครับการใช้ชีวิต
ครับ
ว่าทำยังไงให้มันง่ายขึ้น ทำยังไงให้มันสะดวกทำยังไงให้มันยั่งยืนขึ้นครับอันที่สองผมผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นการเห็นคุณค่าของวัสดุต่างๆที่เราเอามาใช้ในการออกแบบครับถ้าเกิดเราเข้าใจสิ่งสิ่งนั้นว่าเออมันใช้ทำอะไรได้บ้างมันวัสดุนั้นมันมันแข็งแรงหรือมันอ่อนนุ่มหรือว่าอะไรมันเหมาะกับการใช้ทำอะไร
อ่า มันไปได้แค่ไหนอืม
เราอาจจะใช้วัสดุนั้นได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เข้าใจวัฏจักรมันว่ามันถูกสร้างมาจากอะไรย่อยสลายยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้การวางระบบในการออกแบบมันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นอันที่สามผมคิดว่าน่าจะเป็นการลงมือทำครับเพราะว่าคิดอย่างเดียวมันก็มันก็จะอยู่ใน
ครับ สมบูรณ์มากขึ้น
จริง
หัวเราอย่างเดียวมัน
จริง
น่าจะเป็นการลงมือทำครับก็สามสิ่งนี้แหละครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นองค์ประกอบ
ใช่ครับ
ครับ
เห็นด้วยกับน้องวอมากๆเลยนะครับ ต้องเป็นคนช่างสังเกต สังเกตไม่พอเราก็ต้องสงสัยใฝ่รู้แล้วก็หาข้อเท็จจริงด้วยนะครับ รวมถึงเมื่อเราทราบข้อเท็จจริงที่มาที่ไปแล้วพร้อมที่จะดีไซน์ life design แล้วนะครับ เราต้องสิ่งสำคัญที่สุดครับ ต้องไม่ลืมที่จะ action ครับ นั่นก็คือลงมือทำนะครับ ตรงกับคอนเซปต์งานวันนี้มากเลยครับน้องวอครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
Rethink for Better Normal
ครับผม
จริงๆ
ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าจริงๆ อย่างที่น้องวอพูดเมื่อกี้นะคะว่ามันไม่ใช่แค่การออกแบบแบบว่าเพื่อบรรจุภัณฑ์อะเนาะจริงๆการออกแบบมันก็คือการดีไซน์ชีวิตด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งจริงๆหญิงพี่ว่าสามข้อที่น้องวอพูดเมื่อกี้น้องๆทุกคนด้วยนะคะมันมันสามารถไปใช้ในชีวิตเราได้จริงๆนะเราเอ๊ะกับชีวิตก่อนเอ๊ะยังไงนะ
อืม ใช่ใช่ฮะเอ๊ะ
เราจะไปทางไหนต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยก็ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันดูเป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณแนวคิดดีๆจากน้องวอนะคะแต่ว่าเดี๋ยวน้องวออยู่กับเราก่อนนิดนึงนะคะ
ใช่ อืม อ่า ครับผม
อ่า
ได้ครับ
โอเคทางนะคะ
เดี๋ยวรอจัดไว้ที่แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้
ใช่ก็
ได้เลยครับ
พูดคุยกับน้องวอรีแลกซ์นิดนึง
ระหว่างนี้เรามาคุยกันเห็นน้องวอเนี่ยเห็นผลงานข้างหน้าแล้วมาบ้างแล้วผ่านตามาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกรู้สึกมีผลงานที่แบบเจ๋งเยอะจริงๆทุกผลงานเลยครับคือมีไอเดียในการแบบว่าไม่ได้
อืม
อืม
คือเขาเข้าใจวัสดุจริงๆอย่างเช่นแบบโอ้ยมีหลายงานเดี๋ยวเป็นการแบบว่า
ค่ะ
<laughs> ไบแอสหรือเปล่า
อ๋อเราก็ว่าเอาว่าผลงานดูก็เข้าธีมเข้าตาเออ
<laughs> มี อ่ะ อ่าเข้าเข้าตาเข้าใจเยอะครับเดี๋ยวแบบเป็นผล ต่อกรรมการอะไรอย่างงี้
เข้าตาทั้งสิบผลงานบอกไปเลยโอ้ย
อ่าเข้าตาทั้งสิบผลงานครับเฮ้ยเจ๋งมากฮะ
ไม่ใช่ย่อยนะครับผมแต่ละทีม
ชอบ โอเคค่ะ
ครับ
จริงๆวันนี้เราไม่ได้มีแค่น้องวอนะคะ น้องวอเป็นแขกรับเชิญคนแรกค่ะ แต่ว่าเรายังชวนนักออกแบบนะคะจาก เอส ซี จี พี ค่ะ มาร่วมพูดคุยถึงผลงานที่เป็น Upcycle ของเรานะคะ ที่ทำมาด้วยนะคะ ขอเชิญพี่ปอยค่ะ สุชานัทชิดไทย Exhibition and Creative Lifestyle Designer ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องวอสวัสดีน้องหญิงน้องปันนะครับ
น้องวอนั่งดีๆค่ะ
สวัสดีครับพี่ปอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่า ครับผม
โอ้ยพี่ปอยนั่งข้างๆน้องวอตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นครับใจสั่นเลยครับเนี่ย สั่นเวทีครับ
โอเค ค่ะ ก็สวัสดีพี่ปอยอีกครั้งนะคะก็วันนี้เห็นพี่ปอยนำผลงานมาด้วยเนาะ
ครับ
เป็นสองผลงานนะคะ จะมาเล่าให้เราฟังว่ามัน upcycle ยังไงค่ะ
ครับ
ตัวแรกเลย หญิงเห็นอันเนี้ยเห็นละ เป็นกล่องส้มแปลงร่างค่ะ ซึ่งทาง เอส ซี จี พี ของเรานะคะ ได้มอบเป็นเหมือนของที่ของให้ลูกค้าในช่วงตรุษจีน
ใช่ครับ
นะคะ เออ ซึ่งมันจะถูกนำมาแปลงร่างเป็นสิ่งใหม่อะไรเดี๋ยวค่อยให้พี่ปอยอธิบายให้ฟัง ถามน้องวอก่อน
ครับผม
น้องวอคุ้นๆไหมคะว่ากับกล่องส้มอันนี้เหมือนทาง เอส ซี จี ของเรานะคะ ส่งไปให้น้องวอแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ประทับใจตรงส่วนไหนบ้างคะ
นี่แหละครับประทับใจตรงตรงส่วนที่มันสามารถทำประโยชน์ได้หลาย หลายแบบมากๆ อย่างเช่นมันกล่องส้มมันก็ทำหน้าที่ของมันโดยการเป็นกล่องมงมงคลที่แบบว่าเออจะจะมอบให้กับคนที่แบบว่าเราเคารพเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นตามงานมงคลทั่วไปมันก็สวยงามแต่ว่า
อืม เออเป็น cushion อืม ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดเป็นกล่องธรรมดาเรากินส้มเสร็จหรือว่าใช้ในการบูชาอะไรเสร็จเราก็
แล้วก็
ทิ้งกล่องไปอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมมัน
ใช่
packaging มันสำคัญมากๆนะแล้วเราเรามองข้ามมันไปมากแต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้อย่างเช่นเป็นแบบแท่นวางหรือว่า
อ่า
เป็นอะไรนะใส่กระดาษ
ใส่แมสใส่กระดาษทิชชู่
ใส่แมสใส่กระดาษ
โอ้โหนี่
ใช่
ทิชชู่ใช่ครับ
ลองใช้ครบทุกฟังก์ชันแล้ว
ใช่ครับก็คือเขาจะมีใช่ไหมเส้นปะที่แบบว่าสามารถประกอบแบบ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
transform เป็นแบบอื่นได้ด้วยครับก็คือการวางแผนการออกแบบมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็คือมันมันสมบูรณ์ในตัวของมันแล้วอะฮะ
อืม โหน้องวอประทับใจมากเลยนะคะพี่ปอย
ใช่ครับ ครับผม
ใช่แล้วครับผมชิ้นงานชิ้นนี้นะครับอย่างที่ที่น้องวอบอกนะครับกล่องไม่ใช่แค่กล่องครับท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ากล่องมันคือการใส่ความรู้สึกดีๆเข้าไปนะครับและที่สำคัญใส่ฟังก์ชันลงไปรวมถึงการรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับตอบได้ทุกโจทย์จริงๆนะครับสำหรับกล่องชิ้นนี้ครับมาถามพี่ปอยบ้างดีกว่าครับพี่ปอยครับ
ครับ ครับ
อืม
ความพิเศษในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรครับพี่ปอย
ครับ เอ่ออย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าชมกล่องของผมมากรู้สึกแบบดีใจ
เอาสวยจริง
สวย
ครับ
สวย
จริง
อ่า
จริงต้อง
เออ
ใช่อ่าต้องบอกก่อนว่ากล่องเนี้ยครับมันคือกล่องของขวัญกล่องของขวัญที่เรามอบให้ญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เราเคารพรักนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของกล่องเนี้ยจะไม่ใช่แค่
ชม อืม
protect สินค้านะครับอ่าแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจะต้องเป็นการสื่ออย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นสื่อแทนใจ สื่อสารสิ่งที่เราต้องการส่งไปถึงแบบคนที่เราเคารพรักได้ ทั้งในเรื่องของความสวยงาม ในเรื่องของการแสดงความเคารพนับถือ แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของตัวสินค้าอ่าคราวนี้พอเราน่าจะเคยกันแหละที่เวลาเราได้ของขวัญมาแล้วเราแบบได้รับของที่กล่องมันสวย
ครับเคยครับ
แบบเอ้ยกล่องสวยจังเลยแล้วก็แบบเอ้ยจะทิ้งก็ไม่อยากทิ้งเลยอยากจะเก็บไว้เนอะอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พอมันเป็นของขวัญปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าเราจะทำยังไงให้พอเขาได้รับของของเราไปแล้วเนี่ยเขายังเก็บกล่องนี้แล้วก็ยังแบบเวลามองผ่านระลึกถึงถึงเราเสมอว่าเราเคยให้อะไรเขา
อืม
ไอเดียแรกมาเลยว่าเฮ้ยควรจะต้องเป็นของที่แบบเป็นประดับตกแต่งในบ้านได้อ่าพอประดับตกแต่งในบ้านปุ๊บเราก็มีเอ๊ะนิดนึงว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบพื้นที่เขาไม่ค่อยมีหรือเขามีอะไรสวยๆของเขาแล้วเราทำยังไงใช่ไหม
อืม ค่ะ อ่า
เราก็เอ้ยแต่เราก็ทำทำของที่สามารถแบบเชิดชูสิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็ได้ให้เทียบที่สวยอยู่แล้วก็ให้มันสวยขึ้นไปอีกเราก็เลยมองไปถึงฐานรองเคยเราเคยเห็นฐานรองไม้ที่วางที่แบบเออมีรูปปั้นมีอะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ
นี่ มีให้ดู
อ่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าบ้าน
ส่ง prop ส่ง prop
ที่บ้านมีของสวยๆอยู่แล้วนี่ก็เป็นแค่ฐานรองเพื่อแบบเออเชิดชูให้แบบสูงขึ้นมีมูลค่ามากขึ้นแล้วเวลามองก็ยังจะแบบเอ้ยนึกถึงเรา remind ถึงเราได้อยู่อ่าคราวนี้
อืม
step แรกพอพอเอาตัวกล่องนั้น transform มาเป็นฐานรองปุ๊บเนี่ยด้วยด้วยความที่เรามีความเป็นแบบเลือดนักออกแบบเรามองว่าเอ้ยเราจะออกแบบทั้งที่เราต้องออกแบบให้ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งกล่องไม่มีแม้แต่นิดเดียวในการฉีกทิ้งเลยเราก็เลยมองว่าเอ้ยในส่วนของฝาข้างบนนั่นน่ะอ่าที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเข้ากับช่วง
อืมโอ้ เยี่ยม
เหตุการณ์โควิดด้วยนะที่มันยังไม่ได้ซาดีนะแล้วก็ออกแบบให้สามารถเนี่ยใช้เป็นกล่องที่ใส่กล่องแมสหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับคือสมมติว่าโควิดคลี่คลายไปแล้วก็ยังสามารถแปลงเป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่ได้อยู่นะครับก็ทำให้เขาเขาเห็นว่าสามารถแบบเออ remind ถึงเราได้อยู่แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมด้วยคือไม่ได้ไปเกะกะหรือรกอะไรบ้านเขาคุณมีกล่องทิชชู่กล่องแมสอยู่แล้วเราเอาไปครอบครอบทับที่เดิมใช่คราวนี้หัวใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อเราต้องออกแบบให้ไซส์มันพอดีทั้งตอนใส่ส้มด้วยแล้วก็พอดีทั้งตอนใส่แมสด้วย
อืม อืม
อ
นะครับแล้วก็จะต้องไม่ยากจนเกินไปในการในการ
ืม
transform มันเพราะว่าโอเคเราเป็นนักออกแบบเรารู้แล้วเอ้ยมันต้องพับอย่างนี้ทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าคนทั่วๆไปที่ได้รับอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเชี่ยวชาญขนาดเราเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสื่อสารไม่ว่าจะด้วยกราฟิกด้วย information ต่างๆหรืออะไรให้เขาสามารถแบบเออไป transform แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าครับประมาณนี้ครับสำหรับ
โหย
อืม
งานตัวนี้ครับ
นับไม่รู้จะนับกี่นิ้วเป็นอะไรได้บ้างนะคะ
หรูหรา
เป็นกล่องส้ม cushion ยังสวยด้วย
ครับ
เป็นในกล่องใส่ทิชชู่
ครับใช่ครับ
กล่องใส่แมส โอ้โห
หรูหราสวยงาม upcycle ก็ง่ายครับผม
ครับขอบคุณครับ
ปิ๊งว้าวตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะ
ครับพยายามให้ใช้ได้ได้ทุก
ใช่แล้วครับ
เออ
ส่วนเลยครับผม
วันนี้พี่ปอยก็ไม่ได้มีชิ้นเดียวใช่ไหมครับพี่วันนี้มีอีกชิ้นหนึ่งคือ
อ่าครับมีมีอีกงานหนึ่งอันนี้จะใหญ่หน่อย
อันนี้ใหญ่หน่อยใช่ไหมครับ
บิ๊กบึ้ม
บิ๊กบึ้มจริงๆนะครับ
ครับ โอเคอ่าก็เมื่อกี้ที่ที่พูดไปจะเป็นกล่องของขวัญนะแต่อันนี้ครับจะเป็น packaging ที่ทำหน้าที่แบบเป็น packaging คือ protect สินค้าเป็นหลักเลยนะครับก็คืออ่าต้องบอกว่าอ่าสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่ากางเกงผ้าอ้อมเด็กนะแต่ว่าจะเป็นการขายทางออนไลน์เท่านั้นพอทางออนไลน์ปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าจะต้องมีการจัดส่งมีการขนส่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของบรรจุภัณฑ์ก็คือต้อง
อ่าใช่
protect สินค้าได้ แล้วก็ deliver สินค้าไปถึงมือผู้บริโภคปลายทางได้อย่างแบบสมบูรณ์สินค้าไม่เสียหาย อันนี้คือฟังก์ชันแรก เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าเอ้ยกล่องมันก็ใหญ่นะพอไปถึงมือมือมือลูกค้าปุ๊บเนี่ยเขาจะไปทำอะไรต่ออ่ะตอนแรกก็เป็นแบบกล่องใส่ของชื่อว่า Toys Box นะครับอ่ะใส่ของโล่งของเล่นเด็กอะไรอย่างนี้เก็บให้มันเข้าที่ คราวนี้เราก็เหมือนเดิมเมื่อกี้ประโยคเดิมเลือดนักออกแบบคือจะเป็นแค่กล่องใส่อย่างเดียว
ครับ
ทุก
มัน
ทุกคนต้องมีนะ
เออมันมันมัน
เรียกร้อนเนาะรัก
อ่าทุกคนต้อง
มันนิดนึงมัน
ออกแบบนัก
มี
นิดนึงมันนิดนึงมันจะต้องแบบเอ้ยเอาไปทำประโยชน์อะไรได้อีกนะครับคราว
ออกแบบ
ค่ะ
นี้เราก็มองไปถึงแบบให้ครบ loop เป็น customer centric ด้วยว่าคนที่ซื้อใครเออคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งนี้คือใคร ก็คือไม่พ้นพ่อแม่แล้วก็ลูกนั่นแหละครับก็เลยมองว่าเอ้ยพอ
อืมใช่
deliver ไปถึงมือผู้บริโภคแล้วเนี่ยเอ้ยพ่อแม่ลูกเนี่ยควรจะได้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องนี้นอกจากเป็นบรรจุภัณฑ์นะจะต้องเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับแล้วก็สามารถเสริมสร้างพัฒนาการของลูกน้อยของเขาได้ด้วย ก็เลยกลายเป็น Toy Toy Box ที่สามารถแปลงร่างเป็นได้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งอันนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างก็จะมีแบบแกะออกมาแล้วก็เป็นเนื้อย่างอะไรอย่างนี้ มีซอสมีอะไรอย่างนี้ก็ให้พ่อแม่เนี่ยเออมีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้อยนะครับตัวตัวลูกน้อยเองเนี่ยก็ยังสามารถแบบพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กอ่าแล้วก็ในเรื่องของการแบบสัมผัสการสังเกตการอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ครับ
ครับก็ช่วยช่วยได้เยอะเลยใช่
โอ้ ครบเลย
ใช่ซึ่งก็จริง ๆ แล้วในเวอร์ชันน่าจะมีประมาณแปดเวอร์ชันจะมีปราสาทเจ้าหญิงเจ้าชายมีร้านเค้กอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ให้เล่นครับ
โอ้
ซึ่งซึ่งอีกเช่นกันก็คือเราก็จะใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะใช้แบบพื้นที่กระดาษด้านในเนี่ยเออเป็นตัวมีรอยปรุรอยอะไรที่ทำเป็นเป็นรูปร่างพวกนี้ไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็แกะออกมาแล้วก็เอามาใช้งานได้
ค่ะ
แล้วก็พอเลิกเล่นก็เก็บใส่กล่อง แล้วก็ยังใส่ของใส่ของเล่นได้ดังเดิมได้ด้วยครับผมประมาณนี้สำหรับตัวนี้ครับ
เมื่อกี้
สวยงาม
เมื่อกี้เห็นน้องวอเออชะโงกไปดู ดูแบบอีหยังว่า อ๋อ โอเค พอฟังแล้วเข้าใจคอนเซป่ต์มากขึ้น
ใช
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ น่าสนใจไหมน้องวอ
น่าสนใจครับตรงที่ว่ามันมันมันสมเหตุสมผลกับการที่เป็นเอ่อการขายผลิตภัณฑ์ของเด็กนะฮะใช่แล้วก็มีของอย่างนี้มาด้วยมันมันมันทั้งมีทั้งประโยชน์ในการแพคเกจจิ้งที่ใช้งานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์กับอ่าส่งเสริมการความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กด้วยมันมันไม่ใช่แค่แบบว่าแค่แพ็กเกจการใช้งานนะเป็นแพมเพิร์สเป็นอะไรแต่ว่ามันยังได้มากกว่านั้นอีกนะฮะ
อืม
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
พี่นึกถึงที่น้องวอพูดเมื่อกี้ว่าเออเราดีไซน์อะไรเราคิดถึงวัฏจักรมันด้วย
ครับ
ครับ
จริงๆกล่องกระดาษเนี่ยรีไซเคิลไม่ได้นานมากนะคะหมายถึงว่า
อืมครับใช่
มันฝังดินแหละแต่ว่าก่อนที่จะไปฝังดินนะเราทำอะไรกับมันได้บ้างเนาะเราก็อยากจะใช้มันให้คุ้มค่าทุกเม็ดทุกทุกบาททุกสตางค์เลยอะ
อืม
ครับ
ทุกส่วนครับ
เนาะ แล้วมันไม่ใช่แค่ใช้บรรจุภัณฑ์ให้คุ้มค่าแต่แต่ฟังแล้วเนี่ยทั้งจากน้องวอแล้วก็จากพี่ปอยเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคือการแบบ
ครับ
ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก มันคือการเสริมพัฒนาการของเด็ก
อืม
ครับ
คือมันมัน beyond จาก
ครับ
ตัวบรรจุภัณฑ์ไปแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องพัฒนาการเด็ก
ครับ
แล้วที่สำคัญมันเป็นเรื่องความรัก เราเมื่อกี้เราส่งรัก
ใช่
อันนี้เราก็สานสัมพันธ์ในครอบครัวเหมือนกันวู้มันดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
มันเป็น คือวันนี้ผมได้ keyword อย่างหนึ่งครับ ทุกท่านครับ เป็นเหมือนผมไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ากล่องทุกวันนี้อะครับ ไม่ใช่แค่กล่องครับกล่องมันเป็นได้มากกว่ากล่องครับ
ครับ
มากกว่ากระดาษธรรมดา มันใส่ความรู้สึก ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก value ต่างๆ ที่เราอยากที่จะมอบให้กับคนที่ได้รับอะนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ
ครับ <chuckles>
ทั้งเรื่องของการดีไซน์ การออกแบบอะไรต่างๆ ง่ายครบจบกระบวนการในชิ้นเดียวครับ
ครับ
พี่พี่ปอยครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เห็นพี่พี่ปอยบอกว่ามีหลายซีรีส์ใช่ไหมครับมีมีกี่ซีรีส์นะครับพี่ปอย
ครับใช่ น่าน่า น่าจะสัก แปด นะครับ ก็จริง ๆมันก็จะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ
แปดซีรีส์นะครับ
ก็จะมีการ เอ่อ มีการ Die cut ข้างในเนี่ยที่แตกต่างกัน ใช่ บางทีก็อาจจะเหมาะกับน้องผู้หญิง บางทีอาจจะเหมาะกับน้องผู้ชาย อะไรอย่างงี้ครับ ใช่
อืมแล้วแล้วในเรื่องโครงสร้างเมื่อกี้เห็นเห็นพี่ปอยบอกว่าเออเรายังต้องคำนึงถึงการเอ่อบรรจุสินค้าแล้วก็ส่งไปเอ่อจุดสุดท้ายก็คือลูกค้าปลายทางได้อย่างปลอดภัยในส่วนของโครงสร้างอะครับพี่ปอยมีการออกแบบหรือว่ามีการคิดยังไงบ้างครับให้ออกมาเป็นต
ครับ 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 คือต้องบอกว่า
ัวนี้ครับ
อย่าง อ่า ความยากของมันก็คือว่าต้องดีไซน์ให้แข็งแรงด้วย แล้วก็สามารถแกะออกมา
ครับ
แล้วก็ใช้เป็นเนี่ย เป็นอุปกรณ์ให้การเล่นกับเด็กด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวโครงสร้างเองสังเกตว่าเราจะ เอ่อ มีความแข็งแรงในเรื่องของแบบภายนุ่งภายนอกรอบด้านมาก แต่ว่าไอ้ตัวส่วนผนังที่เราแกะออกมาเป็นชิ้นๆเนี่ย มันจะเป็น เป็นผนังด้านในนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเห็นภาพหรือเปล่า อาจจะมีด้านในที่เราสามารถแบบ อ่า แกะออกมาเป็นอย่างนี้ได้
ด้าน
ใช่
นะครับ
ในแบบนี้ครับด้านในแบบนี้ฮะ
อ่าใช่ ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงความแข็งแรงอยู่นะครับ เออ ใช่ ครับ
โหแล้วอันนี้กล่องนี้ไม่ใช้กาวด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ครับ
พับปะอย่างเดียวไหม
ครับ ใช่ครับ มีการพับๆๆ แล้วก็มีการขัดล็อกอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาถามน้องวอสักนิดนึงค่ะว่าเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะมันคือทักษะการสังเกตนะคะ
ครับ
เอามาแล้วก็มาประยุกต์กับการ research ว่าเอ้ยเราเอาไป apply กับเทคโนโลยีหรือว่าข้ออะไรได้บ้างเนี้ยอยากจะถามน้องวอว่าเอ๊ะน้องวอเนี่ยเคยรู้สึกว่ามีบรรจุภัณฑ์ตัวไหนที่รู้สึกว่ามันเข้าข่ายตรงนี้หรือเคยเห็นอะไรประมาณนี้บ้างไหมเออ
โดนใจตัวไหนโดนใจตัวไหนแบบ
โดนใจตัวไหนบ้างครับ
ตัวไหนปังสุดอะไรอย่างนี้ในในใจ
ในใจเหรอครับ ผมก็เคย
เออแบบที่เคยเห็นมาเนาะ
นี่ไง <laughs>
แสดงว่าโดน
<laughs> ไว้กันสุดฤทธิ์
โดนกล่องส้มเราตกไป
อะอันนี้ก็โดนครับ
ครับ
แล้ว
แต่ว่าเป็น
<chuckles>
มัน มันจะไม่ใช่ ใช่ เป็นวัสดุกล่องได้ไหมฮะเป็นแบบ
ได้ครับ
อืม
ได้หมดเลย
ได้ครับ
อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นที่ ผมเคยเห็นแบบมานานมาแล้วอะเป็นเป็นเก้าอี้
อ่ะ ได้เลยค่ะ
ตัวหนึ่ง
อืม
เก้าอี้นั่ง แล้ว แล้วแบบว่ามันจะเป็นโพรงให้ใช้หยอดตังค์ได้ด้วยอะไรเงี้ย
โอ้
อาเหรอครับ
อ่าแล้วก็แบบ
นี่ก็เป็นไอเดียใหม่ไม่เห็นนะ
เป็นใช่ใช่เป็นกระปุกตังค์แล้วก็แบบเวลาเอาตังค์มาใช้ต้องต้องเลื่อยไอ้นั่นอะ
ต้องเลื่อย
อ๋อ
เลื่อย
เลื่อยเลื่อยขาเก้าอี้
จะได้ใช้ยากๆไงเก็บ
ไม่ไม่เลื่อยเลื่อยเลื่อยข้างบนตรง
อ๋อพนักพิง
เออ
เนี้ยครับพอพอมันเต็มแล้วอ่ะพอมันหนักแล้วก็เลื่อยเลื่อยเลื่อยไอ้ตรงไม้ตรงนั้นอ่ะแล้วก็เอาอันนั้นมาเป็นเป็นโต๊ะได้อีกทีหนึ่งอ่ะ
อา อา
โอ้โห
อ๋อ
ใช่
โอ้น่ารักเนาะ
เออ อันนี้
ครับ
น่ารัก
ก็ถือว่าเป็นการ
ได้อีก
upcycle ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบเก็บ
อืม
แต่เออแต่
ตังค์เนาะ
เออ
<laughs> ต้องหยอดตังค์ทุกวัน
หมายถึงใครใครเก็บใครเก็บตังค์ไม่เก่งหมายถึงว่าชอบเอาออกมาใช้ก่อนอะ
อืม
อืม
work เพราะว่า
ใช่
คุณต้องหัดไงยากถ้ายาก
ใช่
ผมเป็นต้นครับ
ใช่
เนอะ
<laughs> ไม่เคยเก็บตังค์เลยนะครับโอเคครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอยนะครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับเชื่อได้ว่าทุกท่านนะครับได้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการออกแบบบรรจุภัณฑ์ไม่ใช่เรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะครับยังต้องตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับและที่สำคัญที่สุดต้องรักสิ่งแวดล้อมด้วยครับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปอยด้วยครับขอบคุณ
ใช่
ครับขอบคุณครับ
พี่ปอยมากครับ
ค่ะขอบคุณพี่ปอยมากๆเลยที่มาแชร์ไอเดียนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ทีนี้เดี๋ยวน้องวออยู่กับเราก่อนนะคะ ต้องต้องบอกงี้ว่าจริงๆแล้วไอเดียเมื่อกี้ที่เราแชร์ไปนะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยช่วยกันลองเก็บไปแล้วลองเอากลับไปคิดดูเนาะคะว่าเฮ้ยมันถ้าทักษะจากการสังเกตของเรานะคะ วันเนี้ยการมาฟังการแชร์วันนี้ก็เป็นการสังเกตแบบหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าลองเอากลับไปทำการบ้านแล้วก็ลองเอากลับไป search เพิ่มนะ อย่างเก้าอี้เมื่อกี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็ก็ลองดูว่า เอ๊ะ แล้วสิ่งที่วันนี้เราทำมาประกวดเนี่ย จริงๆเราทำอะไรต่อได้ไหม หรือปีหน้านะ อยากเผื่อพวกพี่มีประกวดอีกอย่างเงี้ย จะเปลี่ยนต่อยอดเป็นอะไรได้บ้างนะคะก็
ให้คิดไว้เลยนะครับเพราะว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่เรียกได้ว่าที่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับต้องคิดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อให้อนาคตเนี่ยสิ่งแวดล้อมของเรายังคงอยู่คู่กับโลกเราได้อย่างสวยงามครับผม
ค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วค่ะนะคะ อยากให้น้องวอเนี่ยฝากทิ้งท้ายกับเราสักนิดนึงนะคะ เป็นการ inspire แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆค่ะ นักเปลี่ยนโลกทุกคนนิดนึงค่ะ ไม่ดับ โอเค สักครู่นะคะ
ก็
โอเค ก็ไม่เนี่ยไม่อยากให้น้องวอไปจากเรานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะลาน้องวอแล้ว
อยากให้อยู่กับเราต่อครับ
<laughs> ไม่บอกอยู่ก่อน
สวัสดีครับเอาฮัลโหลครับ
อ่ามาแล้ว
โอเค
ได้แล้วครับ
ครับจริงๆก็ไม่อยากให้น้องวอไปเนาะ
เชิญค่ะ
<laughs>
เชื่อว่าโอ้ที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ย หนาวหนาวมากใช่ไหมครับ <laughs> น่าจะตื่นเต้นพอสมควรอ่ะผม เข้าใจ feel เลยอ่ะแบบว่าเออรอลุ้นผลอยู่ใช่ไหมครับ
เพราะว่า อ่า ใช่ค่ะ
โอ้แต่แต่ ดีใจที่ได้เห็นแบบว่าเด็กรุ่นใหม่มาออกแบบอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับการช่วยโลกใบนี้ จริง ๆ ถ้าเกิดเรามองว่า เป็นโลกอ่ะคนอาจจะไม่ get feel ว่า เออ ก็โลกมันก็ไม่ได้มีจิตใจ แล้วก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเราเปรียบเสมือนว่าโลกเนี้ยคือบ้านที่เราต้องอยู่ที่เราต้องเดินไปใช้ชีวิตที่เราต้องใช้ทรัพยากรต้องกินต้องใช้จากโลกใบเนี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบรักโลกมากขึ้นทำให้เราใส่ใจโลกมากขึ้น
อืม จริง ค่ะ
ก็ดีใจมากๆที่มีเด็ก รุ่นใหม่อย่างน้องๆทุกคนเนี่ยมาแบบว่า ระดมแนวคิดกันดีกว่าว่าเรามีไอเดียอะไรที่จะทำให้อ่ะอย่างเช่น บรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเราเราต้องใช้อยู่แล้ว แต่จะใช้ยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดก็
อืม
อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ย คำนึงถึง วัสดุที่เราเอาไปใช้ว่า คำนึงถึงคุณค่าว่าว่าวัสดุที่เราแปลมาแล้วมันมีคุณค่าขนาดไหนแล้วสับ
ค่ะ
พยายามใช้ให้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่อันนี้อันนี้คือใช่แต่ดูจากผลงานต่างๆ
คุ้มค่า
คือมันเจ๋งมากเลยครับ มันแบบใช้เป็นวัฏจักรต่างๆ
เนาะ
มาก ยินดียินดีมากๆเลยดีใจที่ได้เห็นน้องๆ ผู้เข้ารอบทุกคนนะครับ น้องเก่งมากครับแล้วก็ฝากถึง คนทางบ้านดีกว่าว่า
อ่า
เออเราก็เป็นนักออกแบบได้ ก็ขอแค่มีความช่างสังเกตขอให้แบบว่า เอ่อเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆเหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญลงมือทำลงมือทำในที่นี้ก็คือแบบ
เลือก
อืม
เลือกของที่เราจะใช้จะซื้ออืม
เลือก ใช่เลือกของที่จะใช้ที่จะซื้อแล้วก็ใช้มันอย่างเต็มที่รูปแบบครับ
ใช่ ใช่ซึ่งไอเดียจากน้องๆ
ครับผม
พวกนี้ก็มาต่อยอดได้นะคะ
ใช่ครับ
ต้องขอขอบคุณน้องวอมากๆ เลยเป็นความคิดที่ดีนะคะ นอกจากทำบ้านของเราจริงๆ ให้น่าอยู่แล้วเรามาทำโลกของเราให้น่าอยู่ไปด้วยกันนะคะ ค่ะต้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องวอครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
น้องวอมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสู้ๆฮะสู้ๆฮะ
สู้สู้ๆน้องๆ
สู้ๆนะครับผม
ทุกคนก็จะตุ้ม